โจโจ้สวัสดีครับพบกับผมครับ Amazon อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็มากับผลประกอบเครือ รอบนี้ EP 7 แล้ว รอบนี้เป็นตู้ของ คิซากิ ตัวตึงซานไห่จิงครับ วันนี้เราจะมาเปิดกันกี่โลดีวะ ก็เปิดจนกว่าจะได้แล้วกันฮะ ไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า ครับรอบนี้ครับมาพร้อมกับสักขีพยาน หน้าเดิมคุณโจครับ คุณลีครับ คุณหมาแล้วก็คุณโรครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย มาไม่เสียเวลา คิซากิว่ะ ฮินะชุดกี่เผาไป โอ้โห ตัวฟรีอย่าคิดเยอะ รับแล้วรับแล้วรับแล้ว โอ้ มาหมูแดงเอ้ย เฮ้ย จะได้เลยหรือเปล่า
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เฮ้ย จังหวะเนี้ย skip เถอะ
私がすぐに駆けつけますよ。
<laughs> เฮ้ย โอ้เครียดเลย เครียดเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะ โอ้โห
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เอาลองกด skip ดูดิมันจะได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
説明や解説が必要なら。
เฮ้ยตัวใหม่ ได้ เอ้ย เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่อง
仙外郷高級中学校
โอ้จบคลิปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
源流門の門主、龍華妃じゃ。 <laughs> わらわの力が必要かの？
ไม่เอาหลุดดิไม่เอาหลุดอ่ะ ลองสักหน่อย <laughs> ตอนตัวรีบก็ต้องรีบกดภาพมันไม่ดี
本の中の物語のように
ได้ทองออกม่วงอ่ะ
私たちの物語が始まります。
100 โล100 โล100 โลพอเลยปะ100 โลพอเลย โอ้โหให้มันเป็นสีชมพู
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
เอออย่างน้อยก็ได้คิสกิ แต่กูไม่น่าเซียนเลยไง ถ้ากูไม่เซียนอ่ะ ถ้ากูไม่เซียนอะ ผมได้เปิดตู้ไอดอลแบบสบายใจแล้วเนี่ยอ่ะเอาเลยโจมาจบๆไป <laughs> เร็วเกิน
仙外郷高級中学校玄武商会本店のマネージャー兼護衛の香山玲女です。
เอาโต๊ะอะโต๊ะอะโอ้
改めまして
ยังไงก็เอาอยู่ป่าวะ
よろしくお願いします、先生。
อีเวนต์ใหม่มันก็น่าจะมีให้อยู่แล้ว เอาว่า EP 7 ก็เอาจริงว่าถามว่าดวงดีไหมมันดวงดีนะจบที่80โลแต่ผมเสี่ยงเกินไปหน่อยจบที่200โอ้ซีดเลยไม่ได้เซียนแล้วก็ซีดเลยเนี่ยตอนนี้โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ รอบหน้าจะชวนใครมาอีกดีวะไม่รู้ช่างมันได้เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้าครับตู้ไอดอลของ Trinity ครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ